สวัสดีครับ กัปตันเอ็มฟาร์มครับ มาดูการตัดหญ้าแพงโกล่านะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นตอที่ 2 นะครับ ตรงนี้หญ้าอื่นก็มีแทรกนิดนึงนะครับนะ ตัดบ่อยๆ หญ้าอื่นก็จะหายนะครับ มันจะคลุมหญ้าชนิดอื่นนะครับ หญ้าแพงโกล่านะครับ ดูการตัดนะครับ ดูนะครับ โอเคครับ วิธีการตัดครับง่ายๆ นะครับ ตัดให้ติดพื้นเลยนะครับ อายุ 30 วันก็ตัดได้แล้วนะครับ นะ ตัดให้วัวนะครับ ก็โปรตีนทั้งสดและแห้งประมาณ 12 เปอร์เซ็นต์นะครับ นะ ก็ปลูกง่ายนะครับ ปลูกโดยใช้ท่อนพันธุ์นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ขอบคุณครับ